โลกนั่นนี่เป็นโลกกลม โลกที่อาศัยอยู่นี่เป็นโลกกลม บัดนี้เฮาก็มาสู่มนุษย์โลกนี่ก็ เพื่อจะได้สร้างคุณงามความดี คุณงามความดีก็คือทาน ศีล ภาวนา สามข้อนี่มีประจำใจเสมอ เมื่อตายไปก็อยากเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีก็จะได้เกิด เกิดเป็นเทวดาก็จะได้เกิด เกิดเป็นพรหมก็จะได้เกิด ขี้คร้านเกิดก็จะเกิดในโลกพระนิพพาน ในที่สุดจะเห็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตา ประจำใจอยู่เสมอก็จะเกิดโลกพระนิพพาน บ่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปบัดนั้น พระอริยเจ้าทั้งหลายนิยมสู่โลกพระนิพพาน คือโลกุตระ แปลว่าอันพ้นโลกพะนะ พระนิพพานนี่ดับก็ได้ พ้นโลกก็ได้ ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเพิ่นยินดีไปสู่โลกพระนิพพาน จึงบ่ได้เกิดอีก บ่ได้เวียนว่ายตายเกิด บ่ได้เกิดเป็นชาติชราพยาธิมรณะอีก มีแต่บรมสุขปรโลกพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง มีแต่ความสุขปรโลกพระนิพพาน ก็มีเท่านี้ล่ะ ขอให้ยึดอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลา จึงจะไปสู่โลกพระนิพพานได้